ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนทุกคนซ่อนจำนวนการกดถูกใจใน ไอ จี ของเรา ซึ่งประมาณว่าสมมติว่ามีคนกดถูกใจอยู่ สิบ คนนะคะ แล้วเวลาที่คนอื่นมาดูโพสต์ของเราเนี่ย คนอื่นจะไม่รู้นะคะว่าโพสต์นี้มีคนกดถูกใจกี่คน แต่ว่าสามารถกดเข้าไปดูได้ค่ะว่ามันมีกี่จำนวน แต่ว่าต้องกดนะ แต่ว่าถ้าดูแบบเฉยๆไม่ได้กดเข้าอันนี้ก็จะไม่รู้ค่ะว่ายอดไลค์ยอดกดถูกใจใน ไอ จี ของเราในโพสต์นี้น่ะมันกี่จำนวน ซึ่งวิธีการนะคะง่ายมากเลยเข้าไปที่ ไอ จี ค่ะ จากนั้นไปที่โปรไฟล์ค่ะ แล้วก็ไปเลือกโพสต์นะคะท่านผู้ชมเลือกโพสต์เลยอ่ะสมมติว่าจะเลือกโพสต์นี้เนาะ โพสต์นี้นะคะของน้ำมีกดถูกใจอยู่ เจ็ด คน แล้ววิธีที่เราจะปิดนะคะ ให้เราไปที่จุดสามจุดค่ะ จุดสามจุดค่ะ มุมบนขวามือ เจอแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเจอแล้วกดเข้าไปค่ะ พอเรากดเข้ามานะคะ ทุกคนจะเห็นคำว่าซ่อนจำนวนการกดถูกใจ ทุกคนจะเห็นคำว่าซ่อนจำนวนการกดถูกใจ ให้ทำการแตะเข้าไปเลยค่ะ นี่ เรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าอยากจะดูว่ามีกี่คนก็แค่แค่กดเข้าไปค่ะ เขาก็จะโผล่แบบนี้ โอเค นี่นะคะก็เป็นวิธีการซ่อนจำนวนการกดถูกใจในโพสต์ ไอ จี ค่ะ